ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เป็นแบบ Timeless นะคะ ก็คือดูช่วงระยะเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วคลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมค่ะ ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นจะกลับมาไหมนะคะกวางคิดว่าเหมาะกับคนที่กำลังรอรักเก่าอยู่เนาะนะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะมาเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วพิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณกับเขาค่ะ ขอไพ่มาก่อน1ใบนะคะ1ใบ มีไพ่6ดาบนะคะ ถ้าทางจะฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันเยอะนะคะ มีปัญหา จุกจิกเยอะแยะมากมายเลยนะคะไพ่3ดาบค่ะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ นะ อาจจะมีใครคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขานะคะนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะทำให้คุณเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าเขา สร้างบาดแผลอะไรสักอย่างไว้ให้กับคุณเนาะนะอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดเรื่องของการกระทำก็ได้นะคะแล้วบาดแผลเนี้ยทำให้คุณแบบ ลืมไม่ลงอ่ะลืมไม่ได้เลยมันฝังลึกฝังใจมากๆนะคะนะต่อมาค่ะอัศวินถือไม้นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเองค่ะก็มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะหรือว่าลักษณะนิสัยของคนคนนี้ค่ะเขาเป็นคนที่ใจร้อนนะคะอาจจะนึกถึงแต่ตัวเองซะส่วนใหญ่นะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยนึกถึงคนอื่นค่ะ นะก็คือทำไปเลยนะคะเราอาจจะมาบอกเราทีหลังอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นะหรือไม่อะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้นะคะ เหมือนรักสนุกไม่ผูกพันก็ได้นะ นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ The Lover ค่ะ คนที่คุณ คุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเราต้องเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขา หรือไม่เขาอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของคุณก็เป็นไปได้นะคะนะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันมี ความแบบลุ่มหลงอยู่อะนะมีความลุ่มหลงอยู่ บางทีคุณก็อาจจะไม่แน่ใจตัวเองก็ได้นะว่าอันนี้มันคือความรักหรือว่ามันคือความลุ่มหลงนะคะ นะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ King of Swords ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ ว่าคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วก็น่าตื่นเต้นนะเขาอาจจะ พุ่งทะยานเข้ามาหาคุณเลยนะคะ พยายามที่พิชิตใจคุณเลยนะ ในช่วงแรกๆนะคะนะมันก็เลยมีความตื่นเต้นมีความอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆเนี่ยค่ะ มันอาจจะมีความเฉื่อยชาลงนะคะนะไม่ค่อยกระตือรือร้นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ มาดูกันต่อนะคะหรือไม่คุณอาจจะเจอคนที่ ปากร้ายก็ได้นะ ไพ่ King of Swords เนี่ยออกแนวปากร้ายมันก็ทำให้คุณเนี่ยเจ็บจี๊ดอยู่เหมือนกันนะสามดาบ ความปากร้ายของเขาเนี่ย อะไรไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะแบบมาโทษเราว่าเราอย่างเงี้ยนะคะ เอาเหมือนเราเป็นคนรองรับอารมณ์อย่างนี้นะก็ทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวได้เหมือนกันเนาะ ต่อมาค่ะสองไม้ค่ะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีนะคะมีแฟนก็ยังคงรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวอยู่นะคะนะหรือความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกได้ว่ามันห่างออกไปทุกวัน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 จนมันกลายเป็นความเฉยชาแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนะคะแต่ว่ามาถึงตอนนี้นะคะวางคิดว่า อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะที่ยังคงตามติดอยู่อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ยังคงมาส่องคุณอยู่ทำให้คุณมีความแบบใจตุ้มๆต่อมๆแล้วก็นึกถึงเขาขึ้นมา จากที่อาจจะไม่เคยนึกเลย นะจบไปแล้วก็คือจบไปละ นะ แต่พอมาส่องปุ๊บใจมันคิดขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะคะ นะ จะเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่าคุณอาจจะไป รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขามาก็ได้ทำให้เรารู้สึกนึกถึงเขานะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะกลับมาไหมนะคะนะเขาจะกลับมาไหม ใบแรกค่ะเป็นไพ่6ไม้นะคะ แล้วก็9ดาบนะคะ ตามด้วย Magician ค่ะ แล้วก็10เหรียญค่ะ แล้วก็8ดาบค่ะ กวางคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาในรูปแบบของ แฟนของคู่รักแล้วนะคะนะแต่ว่าเขาอาจจะกลับมาแบบ เหมือนคิดถึงจึงทักมาอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นใครที่รู้สึกว่ายังใจไม่แข็งแรงนะคะก็อาจจะต้องบล็อกเขาไปก่อน นะเพราะไม่งั้นการที่เขาทักมาตอนที่ใจคุณอ่อนแอคุณก็อาจจะแบบยิ่งดิ่งลง แล้วก็นึกถึงเขาอยู่ตลอดก็เป็นไปได้นะคะ นะ แล้วอันเนี้ยสิ่งที่กวางเห็นน่ะนะคะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ากลับมา พูดคุยกันอีกหรือกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งอะปัญหาเรื่องเดิมๆมันก็ยังคงอยู่นะ มันก็ยังทำให้คุณเครียดคิดเยอะคิดมากนะคะ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายและอีกอย่างนะคะกวางคิดว่า เรื่องราวในอนาคตการวาดแผนในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันด้วยตัวคุณเนี่ย อาจจะวาดแผนอนาคตไว้แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยก็คือใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ยค่ะ เนี่ยมันเริ่มไม่ลงล็อกแล้วเนาะกวางคิดว่ามันไม่ลงล็อกมาก็ตั้งแต่ที่คบกันเริ่ม ความอะไรแบบเนี้ยในตัวเขาเนี่ยอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ นะ มีไพ่8ดาบขึ้นมาค่ะอาจจะหมายถึงตัวคุณเองอะค่ะยังบางท่านเนาะยังอาจจะรอคอยเขาอยู่ก็ได้ค่ะ รอคอยการกลับมาเขาอยู่หรือบางทีอะ ไม่ได้อยากให้เขากลับมาหรอก แต่แค่อยากรู้ความเป็นไปเป็นมา เกี่ยวกับเขา ว่าเขาอาจจะได้รับกรรมที่เคยทำกับเราไว้หรือยัง ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ แต่ว่าการที่คุณยังคงคิดแบบนี้มันอาจจะทำให้คุณไม่สามารถ move on ก็ได้นะ ทำให้คุณกลัวในการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ นะอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ อ่ะคราวนี้กวางขอดูหน่อยค่ะเมื่อ เขาไม่ได้กลับมาแล้วนะคะไพ่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะแนะนำธาตุไฟหน่อย อัศวินถือดาบค่ะ แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ Queen of Wands ค่ะ ตามด้วย1เหรียญค่ะ1เลข1ก็มานะจ๊ะ แล้วก็9ถ้วยค่ะ ไพ่ที่แนะนำขึ้นมานะคะไพ่บอกว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องตักตวงความสุขให้กับตัวเองแล้วล่ะค่ะนะคะ แล้วก็ตักตวงอย่างเร็วเลยนะ เห็นไหมดูไพ่วิ่งอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เราต้องก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันหน่วงเงี้ย อย่างเร็วเลย ไม่งั้นน่ะมันจะเสียโอกาสในชีวิตนะคะ บางทีคู่ของคุณอาจจะมาแล้วได้ คู่ที่เป็น soulmate ของคุณอาจจะมาแล้วก็ได้ แต่คุณยังคงติดอยู่กับรักเก่า ติดอยู่กับ เรื่องราวในอดีตอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่เจออะ timing มันไม่ได้ค่ะ นะ timing มันไม่ได้ ไพ่บอกว่าสิ่งที่ไพ่แนะนำเนาะ เราควรจะต้องกลับมามีความสุข enjoy กับตัวเอง อะไรที่ไม่เคยได้ทำ ทำค่ะ เมื่อก่อนอยู่กับเขาใช่ไหม เขาห้ามเนาะ ห้ามอย่างนั้น ห้ามอย่างนี้ ว่าเราต่างๆนานา ตอนนี้ค่ะ กลับมาทำในสิ่งที่เราอยากทำ อยากจะแต่งตัวก็แต่งไปเลยค่ะ อยากจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวไปเลยนะ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะ นะ ไพ่บอกว่ามันถึงเวลาที่เราต้องนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นะ อย่าไปตีกรอบให้ตัวเองค่ะ อย่าไปกักขังตัวเองนะคะ ปล่อยใจไปค่ะ Queen of Wands ค่ะ Page of Swords ค่ะ อย่าไปกลัวกับการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ไม่มีอะไรน่ากลัว มันอาจจะน่ากลัวแหละ มันอาจจะน่ากลัวอะ ไม่หลอกหรอก มันอาจจะน่ากลัวในช่วงแรกในการที่จะต้องทำความรู้จักกับใครสักคนนึง หรือว่า แบบ ลืมเรื่องของคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะน่ากลัวแค่ช่วงแรก แต่เมื่อคุณทำมันไปเรื่อยๆ มันก็ get used to it เองอะ มันก็แบบ เคยชิน มันก็โอเค มันก็ไหลลื่นไปได้นะคะ นะ กลับมามีความสุขนะคะ ไพ่9ถ้วยคือไพ่ของความสุขนะ ลองขอดูหน่อยค่ะ จะมีคนเข้ามาใหม่ไหมนะ จะมีคนเข้ามาใหม่ไหม8เหรียญนะคะ 3เหรียญค่ะ Chariot ค่ะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใหม่นะ อาจจะเป็นสายฝอก็ได้ หรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ หรือว่า อาจจะทำงานในสายในเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะ หรือ อาจจะ ให้เพื่อนแนะนำ เป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าอาจจะต้องมีคนกลางแนะนำความรักครั้งใหม่นะคะ นะ อ่ะ คราวนี้ว่าขอดูหน่อยค่ะ ชีวิตเขาเนี่ยตอนนี้ที่ไม่มีคุณเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่2ถ้วยค่ะ แล้วก็9ไม้ค่ะ โอ้2ถ้วยแล้วตามด้วย9ไม้ ตอนแรกคิดว่า JD เนาะ แล้วก็ตามด้วย9ไม้ แล้วก็7เหรียญค่ะ แล้วก็6ถ้วยค่ะ คิดถึงวันวานเหมือนกันนะ หล่อนคนเนี้ย Strength นะคะ ถามว่าชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะกวางคิดว่าก็มีปัญหาเยอะพอสมควรค่ะ น่าจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ รักไม่เท่ากันเนี่ย เหมือนกับที่คุณเคยรักเขาอะ คุณเคยรักเขามากกว่าใช่ไหมคะ แล้วคนคนนี้ไปก็เจอในรูปแบบกันแบบเดียวกันค่ะ ก็คือ ไปรักอีกคนมากกว่า จนคนคนนั้นเขาอาจจะไม่สนใจ อันนี้ไม่ได้อ่านไพ่เอาใจนะ อ่านคือตามไพ่นะคะ แล้วก็อาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยืดเยื้อไม่ชัดเจนนะคะ ออกแนวแบบรักข้างเดียว ทุ่มเทแค่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้นะคะแล้วตัวเขาทำไมเอ่ย คิดถึงเราค่ะ เสียดายเรา เสียดายคุณนะคะ นะ นึกถึงวันวาน แต่จะกลับมาก็กลับมาไม่ได้แล้ว ไม่กล้าบากหน้ามาหา นะ อายหน้าบางนะคะ หน้าบาง อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอดูไพ่ข้อความอีกนิดนึงนะ ว่า คนคนนี้นะคะ เขามีข้อความอะไรในใจอยากจะบอกไหมคะ I can't forget you ค่ะ ก็คือเขายังลืมคุณไม่ได้นะคะ ลืมลอลิงสิ เขายังลืมคุณไม่ได้นะคะ นะ คุณเนี่ยได้ขโมยหัวใจเขาไปแล้วนะ คุณคือรักที่เขารักจริงๆ แล้วทำไมทำแบบนี้ล่ะ นะ หลายคนก็ตัดพ้อเนอะ ดูไปก็ตัดพ้อไป ดูไปก็ด่าไปนะคะ เอาใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ คอมเมนต์ก็ใจเย็นๆนะคะ นะ ตัวเขาเองอะค่ะ ไปมีรักใหม่นะ เขาก็ยังมีความแบบ สับสนนะในตัวเขาว่า ความรักครั้งใหม่ของเขามันเป็นรักที่รักจริงรักหลอกหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็เหมือนตอนที่เราอะสับสนกับตัวเขาไหม ทุกอย่างมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ คามาเนาะ นะ กงกรรมกงเวียน นะกวางก็ได้เห็นมากับตัวแล้วในเรื่องของคามานะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของ ชาวธาตุไฟนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ดูโฆษณาของกวางด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ รายละเอียดที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณและก็ชื่อเขานะคะ เพื่อที่จะบอกกับไพ่เนอะว่าเรื่องราวที่กวางจะอ่าน เรื่องราวที่กวางจะถามถึงเนี่ย เป็นของใครนะคะ ของใครโดยเฉพาะนะคะ อ่ะ ก็ฝากคลิปนะคะ ฝากช่องไว้ด้วย วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย